สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา staycation กันที่ Park Hyatt นะคะ อยู่ที่ Central Embassy ค่ะ ห้องข้างในของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นห้อง King Room ค่ะ ก็เข้ามาเลยค่ะ ด้านนี้นะคะ จะเป็น closet นะคะ มีชุดอาบน้ำ ไม้แขวนเสื้อต่างๆ แล้วก็ไว้ซักรีดนะคะ ส่งซักรีดได้ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็มีแบบตู้เซฟให้เก็บของมีค่า ข้างล่างก็จะเป็นชั้นวางต่างๆ ก็เป็นชั้นไม้แขวนเสื้อนะคะ ถัดมาด้านนี้ เป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีชักโครก อ่างล้างมือ สบู่ ใหญ่พอสมควรเลย ก่อนจะเข้าไปถึงข้างในของเรา ดีจังเลย ก็เข้ามาด้านในค่ะ นี่ก็เป็นโต๊ะเผื่อทำงานได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นตู้ทำกาแฟ แล้วก็ชาได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ถัดมาในเกะก็จะเป็นชาแล้วก็กาแฟต่างๆ ข้างล่างของเราจะเป็นแบบ snack แล้วก็มาม่า แต่อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็น complimentary หรือเปล่า เดี๋ยวขอสอบถามให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วจะขึ้นไว้ให้ว่าเป็นสามารถทานได้เลยไหม ด้านนี้เป็นตู้เย็น ก็จะมีโค้ก มีน้ำต่างๆ เบียร์ ปาร์ตี้ได้ แล้วก็ถัดมา ก็จะเป็นมินิบาร์เหมือนกันค่ะ นี้ก็จะเป็นแก้ว ใส่กาแฟ ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะคะ สถานการณ์โควิดเขาก็จะมีให้ hand sanitizer มาให้ด้วย ก็มีน้ำดื่ม อันนี้น่าจะใส่น้ำแข็ง อันนี้ก็น่าจะเป็น แอลกอฮอล์ไว้ ที่เตรียมไว้ให้เรานะคะ โอเค ถัดมา ก็จะเป็น bedroom เตียงนอนของเรานะคะ อันนี้อันดาก็ กิ้งกิ้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หัวเตียง ก็จะมี USB ให้แล้วก็มีปลั๊กไฟ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสวิตช์ไฟ แล้วก็มีลำโพงโบ๊ท อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้ ให้คุยกับ room service ได้นะคะ ด้านนี้ของเราก็จะเป็น sofa bed ไว้นอนอิงได้ แล้วก็ดูวิวตรงนี้ เห็นไหม วิวดี เพราะว่านี่เราอยู่ชั้น 20เนาะ สูงมาก ก็มีทีวีจอยักษ์ ให้เราหนึ่งเครื่อง ด้านนี้ค่ะ ไฮไลท์ของเรา ห้องเวอร์วังอลังการก็คือห้องอาบน้ำ ก็จะมีอ่างอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ เป็นแบบใส ไว้ดูวิวได้ แล้วก็ แชมพูต่างๆ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น โซนล้างหน้าของเรา มีสอง อ่างเลยไม่ต้องแย่งกันนะคะ สำหรับคุณสามีและคุณภรรยาถ้ามาด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น จุดชมวิวอีกอันหนึ่ง คือเราก็ แช่น้ำแล้วก็ดูวิวไปพร้อมกันเลย เหมือนว่าน่าจะฟินมากๆ หรือถ้าใครมีเด็กก็ เล่นน้ำได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม เปิดปิดม่านได้ แบบนี้ ก็มา staycation กันหนึ่งคืน เนื่องในโอกาสวันครบรอบแต่งงานของเรานะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่น่ามาเหมือนกัน เราก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ราคาสุทธิอยู่ที่ 4,500 บาท รอบหน้าของเราจะไปพักที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กด Subscribe แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย